เป็นเคส scenario ที่ 8 นะคะ เรื่อง Hand Antiseptic ค่ะ ค่ะ ก็ตอบคำถามข้อแรกนะคะ ที่ถามเกี่ยวกับ Chlorhexidine gluconate scrub may reduce the number of CFU on hand compared with povidone iodine scrub ค่ะ ก็จาก paper แรกที่เราหามานะคะ ศึกษาใน Operating Room Nurse ทั้งหมด 22 คนค่ะ แบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกใช้เป็น 7.5% povidone iodine ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งใช้เป็น 4% chlorhexidine gluconate ค่ะ โดยเราจะพบว่าก่อนที่จะล้างมือนะคะ มีจำนวนแบคทีเรียของกลุ่มที่ใช้ povidone iodine อยู่ที่ 5 คูณ 10 กำลัง 3 ค่ะ แล้วหลังล้างมือก็ลดเหลืออยู่ที่ 8.7 คูณ 10 กำลัง 2 ค่ะ ในขณะที่ในกลุ่มที่ใช้ chlorhexidine gluconate ค่ะ ก่อนล้างมือมีจำนวนแบคทีเรียอยู่ที่ 4 คูณ 10 กำลัง 3 ค่ะ โดยหลังล้างมือลดลงมาเหลือเพียง 0 0 ค่ะ ก็ดังนั้นจาก paper นี้สรุปได้ว่า chlorhexidine gluconate ลดจำนวนแบคทีเรียได้ดีกว่า povidone iodine ค่ะ ต่อมาใน paper ถัดมานะคะ ก็ศึกษาเกี่ยวกับนักศึกษา 30 คนค่ะ ที่ใช้เป็น benzalkonium chloride ค่ะ แล้วก็เทียบกับ chlorhexidine แอลกอฮอล์แล้วก็ povidone iodine ค่ะ ก็พบว่าจำนวนแบคทีเรียนะคะ นั้นต่ำกว่าในคนที่ใช้ chlorhexidine แอลกอฮอล์และ povidone iodine ค่ะ เมื่อเทียบกับคนที่ใช้ benzalkonium chloride ค่ะ โดยในขณะที่ไม่ได้มีความแตกต่างของจำนวนแบคทีเรียระหว่าง chlorhexidine แอลกอฮอล์กับกลุ่มคนที่ใช้ povidone iodine ค่ะ ต่อมาเป็นคำถามข้อที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับ alcohol rubs with additional antiseptic ค่ะ โดยศึกษาเทียบกับ aqueous scrub ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เป็น paper เกี่ยวกับ hand rubbing with aqueous alcoholic solution ค่ะ เมื่อเทียบกับ traditional surgical hand scrubbing ค่ะ โดย outcome คือ 30 day surgical site infection rate ค่ะ โดยเราศึกษาในคนไข้จำนวน 4,387 คนค่ะ โดยเทียบวิธีการล้างมือ 2 แบบค่ะ แบบแรกเป็น hand rubbing protocol ด้วย 75% aqueous alcoholic solution containing propranolol แล้วก็ methonium ethyl sulfate ค่ะ กับอีกแบบหนึ่งเป็น hand scrubbing protocol ค่ะ with antiseptic preparation ค่ะ containing 4% povidone iodine แล้วก็ 4% chlorhexidine gluconate ค่ะ โดยเราพบว่า surgical site infection rate ของกลุ่มที่ใช้ hand rubbing protocol เมื่อเทียบกับกลุ่ม hand scrubbing protocol นั้นไม่ได้ต่างกันมากค่ะ อยู่ที่ 2.44% แล้วก็ 2.48% ตามลำดับค่ะ อีก paper หนึ่งค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับ hand washing product ค่ะ โดยเราใช้เป็นแอลกอฮอล์ solution เป็นตัว N duopropynide ค่ะ เป็นตัวแทนของแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเราใช้เป็น chlorhexidine iodine povidone ค่ะ ก็เราพบว่า product นี้ค่ะ ที่เป็น product แอลกอฮอล์นี้ค่ะ สามารถลด hand microorganism ได้มากกว่า 2 log ค่ะ แล้วก็สามารถ ลดลงไปได้ตลอดทั้งการศึกษาค่ะ ในขณะที่กลุ่มที่ใช้เป็น 4% chlorhexidine ค่ะ ลด colonization ได้มากกว่า 2 log ค่ะ แต่ว่าตลอดการศึกษาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันก็ efficacy มันก็ลดลงระหว่างการศึกษาค่ะ ก็ต่อมากลุ่มสุดท้ายที่ใช้เป็น 7.5% povidone iodine ค่ะ ก็ลด germ ได้มากกว่า 1 log ค่ะ แต่ว่าในตอนจบของการศึกษานั้นพบว่ามีแบคทีเรียมากขึ้นค่ะ หลังจากล้างมือค่ะ ค่ะ ต่อมาคำถามข้อที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับระยะเวลาของการล้างมือนะคะ โดยล้างเทียบระหว่างล้างมือ 3 นาทีค่ะ กับล้างมือ 2 นาทีค่ะ โดย outcome ที่เราจะดูก็คือ CFU เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจาก paper แรกนะคะ เราศึกษาใน 25 ใน staff ห้องผ่าตัดจำนวน 25 คนค่ะ เทียบการล้างมือ 3 นาที เราพบว่าการล้างมือ 3 นาทีค่ะ สามารถลด log ของ bacterial count ได้มากกว่าการล้างมือ 2 นาทีค่ะ ค่ะ ซึ่งการลดนี้เป็น differ significantly นะคะ คือลดได้อย่างแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดย P อยู่ที่ 0.02 ค่ะ ของการล้างมือที่ 2 นาทีเทียบกับการล้างมือที่ 3 นาทีนะคะ แต่ว่ามันอยู่ต่ำกว่าที่ 0.5 log ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น threshold ที่ต่ำกว่าที่จะมาใช้ในทาง practical หรือใช้ในทาง clinical significant ได้ค่ะ ดังนั้น study นี้จึงเสนอว่าการล้างมือ 2 นาทีเทียบกับการล้างมือ 2 นาทีนี้ไม่ได้ต่างกันในเชิง clinical ค่ะ ไม่ได้ต่างกันในเชิงที่จะมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเทียบกับว่า nail pick กับ brush เนี่ยค่ะ มันช่วยอะไรในการลดจำนวนของแบคทีเรียในการล้างมือได้หรือไม่ค่ะ ก็ paper นี้ค่ะ พบว่าเป็นการศึกษาใน staff ในห้องผ่าตัดจำนวน 164 คนค่ะ ก็โดยเทียบการศึกษาเป็น Three Surgical Hand Scrub Protocol ค่ะ อันแรกก็คือ chlorhexidine อย่างเดียวค่ะ อันที่ 2 คือ chlorhexidine แล้วก็ใช้ nail pick ด้วยค่ะ อันที่ 3 คือ chlorhexidine แล้วก็มี nail brush ด้วยค่ะ เราก็พบว่าไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญของจำนวนแบคทีเรียที่ลดลงนะคะ ค่ะ ก็คือไม่พบเลยระหว่าง 3 อันนี้ค่ะ ก็ดังนั้น nail brush แล้วก็ nail pick ที่ใช้ใน surgical hand scrub ก็ไม่ได้ช่วยลดแบคทีเรียจำนวนแบคทีเรียค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 สรุปวิธีที่ควรใช้ในการล้างมือก่อนผ่าตัดค่ะ ก็ถ้าเทียบกับ chlorhexidine gluconate กับ povidone iodine ค่ะ แล้วก็พบว่า chlorhexidine gluconate นั้นจะช่วยลดจำนวนแบคทีเรียได้มากกว่าค่ะ จาก paper ที่เรานำมานะคะ แล้วก็ถ้าเทียบ alcohol rub with additional antiseptic กับ aqueous scrub ก็พบว่า alcohol rub สามารถลดได้มากกว่าค่ะ ส่วนถ้าเทียบระยะเวลาของการล้างมือที่ 2 นาทีกับ 3 นาทีนั้นก็ค้นพบว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากค่ะ แล้วก็ nail picks กับ nail brush ก็ไม่ได้จำเป็นต่อการล้างมือค่ะ ในการใช้ในก่อนเข้าห้องผ่าตัดค่ะ ถ้าคิดจาก paper ที่นำมานะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขั้นตอนการล้างมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดค่ะ ที่เอามาจาก WHO นะคะ ก็เริ่มจากเราเอาศอกกดค่ะ แล้วก็เอาน้ำยามาถูที่มือค่ะ แล้วก็ถูเริ่มจากแขนข้างหนึ่งก่อนค่ะ ถูจาก upper ลงไป lower ค่ะ แล้วก็ตามรูปในช่องที่ 2 นะคะ ตามรูปในแถวที่ 2 ค่ะ ก็ขั้นตอนนี้ใช้เวลาที่ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ repeat ขั้นตอนเดิมที่แขนอีกข้างหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็ค่ะ จากนั้นเราก็หลังจาก repeat ขั้นตอนเดิมที่แขนอีกข้างหนึ่งแล้วเราก็จะมาเริ่มเราก็จะมาทำการถูที่มือต่อค่ะ ก็ขั้นตอนถูที่มือจะอยู่ที่ช่องที่ 11 ถึงช่องที่ 17 นะคะ โดยขั้นตอนถูที่มือก็จะอยู่ที่ใช้เวลาที่ 20-30 วินาทีค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจากถูที่ฝ่ามือก่อนค่ะ แล้วก็ถูที่ซอกนิ้วมือค่ะ แล้วก็ถูที่ด้านหลังของมือค่ะ แล้วก็ด้านหลังของนิ้วมือค่ะ แล้วก็ถูที่นิ้วโป้งนะคะ ค่ะ ก็โดยขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 60 วินาทีค่ะ แล้วก็จากนั้นก็เดินเข้าห้องผ่าตัดไปค่ะ ก็สิ่งที่เราใช้ในการล้างมือก็ใช้เป็น alcohol based hand rub ค่ะ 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 คำถามที่ 3 ก็คือโควิด-19 pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมีผลต่อ Hand Antiseptic อย่างไรค่ะ เราก็นำ paper มา paper นี้นะคะ เป็น paper ที่ศึกษาเกี่ยวกับการใช้ Hand Hygiene Activity ใน Healthcare ในคนใน Healthcare Worker ที่ทำงานในแผนก ICU แล้วก็แผนก Med แผนกอายุรกรรมค่ะ ก็โดยเราศึกษาเป็น 4 ช่วงเวลานะคะ คือช่วงที่ก่อนที่จะเกิดโควิดค่ะ แล้วก็ช่วงระหว่างที่เกิดโควิด-19 ค่ะ แล้วก็ช่วงหลังจาก wave แรกของโควิด-19 จบค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วงที่เกิดโควิด-19 เป็น second wave ค่ะ wave ที่ 2 ค่ะ โดยเราพบว่ามีการใช้จำนวนใช้มีการกดแอลกอฮอล์ค่ะ มีการกดแอลกอฮอล์ในคนไข้ต่อคนไข้ 1 คนใน 4 ช่วงนี้ตามลำดับดังนี้ค่ะ ก็คือช่วงก่อนที่จะมีโควิดค่ะ มีการกดแอลกอฮอล์อยู่ที่ 5.7 ค่ะ แล้วก็ช่วงที่เกิดโควิด มีการกดแอลกอฮอล์ที่ 9.4 ค่ะ แล้วก็ช่วงหลังจากโควิด -19 wave แรกมีการกดแอลกอฮอล์ที่ 17.6 ค่ะ แล้วก็หลังในช่วงที่มีโควิด -19 wave ที่ 2 มีการกดแอลกอฮอล์อยู่ที่ 7.9 ค่ะ ก็คือพบว่าการ hand hygiene ของคนที่ทำงานในโรงพยาบาลในแผนก ICU แล้วก็แผนกอายุรกรรมของโรงพยาบาลนี้ค่ะเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่มีโควิด -19 ค่ะ แล้วก็ช่วงหลังจากโควิด -19 ค่ะ แต่พอในช่วงที่เป็นโควิด -19 wave ที่ 2 ค่ะ ก็มีการใช้ที่ลดลงค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ